เอาล่ะทุกคนเราก็มาเล่นกับเกม PUBG กันเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับ การปรับตั้งค่า ผมเอาโหมดไฟกระพริบตามเสียงแล้วกัน เอ๊ะ ทางไหน โอ้ ทางนู้น การปรับตั้งค่าตอนนี้นะครับ ปรับเป็น Very Low นะครับ มาดูกัน บอกเลยว่าลื่นหัวแตกทุกการปรับตั้งค่านะครับ เอ้า รู้สึกจะมีคนลงตรงนั้นด้วย แต่ตรงนี้ยังไม่มีคนมาลงนะครับ เอา go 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 เฮ้ย มีตรงนั้นหนึ่งคน โอ้ ภาพสวยสุดๆ นี่ได้อานิสงส์จากจอ BenQ Mobiuz ด้วยนะครับ ภาพสีสดมาก frame rate ที่ได้ 170 180 เฟรม ลื่นหัวแตกครับ CPU ทำงานชิวๆ 27% การ์ดจอทำงานประมาณ 58% 80% เราไม่ได้ปรับสุดนะครับ แรมเครื่องก็กินไปประมาณ8 กิกครับ frame rate ที่ได้นู่นเลยครับ โอ้โห ตรงนี้ครับ 240 300 เอ้ย 240 250 เฟรม ลื่นหัวแตกเลยครับ ลงมาสักพักแล้ว frame rate แตะเป็น 200 เฟรมกันเลยทีเดียว 100 258 เฟรมนะครับ โอ้โห ลื่นหัวแตก อ่ะ มาลองปรับสุดกันบ้าง Ultra ครับผม ปรับ Ultra ครับ เดี๋ยวรอพื้นผิวสักนิดนึง จึ๊บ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 โอเค ชัดแจ๋ว ปรับสุดนะครับ ก็หลักร้อยครับผม นี่ถ้าใครมีจอ 144 เฮิร์ตซ์อยู่นะครับ จริงๆแล้วสเปคนี้ก็ปรับสุดไปเลยครับผม ไม่ต้องปรับต่ำก็ได้ โอ้ นี่มันโกดังปืนชัดๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปบวกกันสักหน่อยนะครับ เหมือนจะมีคนลงอยู่ตรงนั้น เราไปเอาสักหน่อยสินะครับ เดินไปแบบโง่ๆเลยครับ เรามาลุ้นกันว่าเราจะตายแบบโง่ๆหรือเปล่า จะใช่ไหม ไม่ใช่ โอ้โหภาพสวยมาก อันนี้หน้าจอที่ผมใช้อยู่ใช้กับหน้าจอ 27 นิ้วนะครับ 165 เฮิร์ตซ์เฮ้ยนั่นไง โอ้โห เป็นไง สดเกินไปหน่อย กดแช่เลยเป็นไงล่ะ ตายเลยครับ ยิงแบบโง่ๆจริงๆนะครับ นึกว่าตัวเองอยู่ในเกม Battlefield นะครับ กดบทแม็กตลอดนะครับ <laughs> รู้สึก PUBG มันดีดแรงกว่าเกม ดีดแรงกว่า Battlefield อีกนะครับรองลงมาปืนไอเกมที่มันแบบคุมปืนง่ายลงมาก็จะเป็นเกมเนี่ยครับCall of Duty Warzone คุมง่ายปืนไม่ค่อยดีดนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันครับผมกับ PUBG ใครยังไม่ดู FiveM ก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ หรือว่าดูช่วงท้ายคลิปก็ได้ผมจะแปะคลิปแนะนำไว้ให้นะครับ กับสเปคนี้นี่สวยๆแบบนี้เลย